สวนน้ำเด็ดและจัดว่าสนุกที่ห้ามพลาดอยู่ในกรุงเทพบอกก่อนเลยว่าความสูงไม่เกิน
Wow.
แปดสิบ เซนเข้าฟรีเข้ามาก็เจอกลิ่นไอเครื่องเล่นสไลเดอร์ที่สามารถปล่อยให้เด็กเล่นได้
เข้า
ผู้ใหญ่เล่นดี สนุกไปตามกันและปลอดภัย ความลึกของน้ำเพียง
เพียง
เจ็ดสิบของเขามีทั้งในร่มและกลางแจ้งเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแล้วเขายังมีฐานให้เราได้ประลองความมันความสนุกที่ใครหลายคนไม่เคยเจอมาก่อนบอกเลยว่าได้ฝึกความแข็งแกร่งกลับบ้านไปหมดแรงเลยเครื่องเล่นของเขาโซนในร่มในแต่ละฐานเยอะจริงๆเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ส่วนสไลเดอร์ความสูงเท่าตึกสามชั้นโคตรเสียวโคตรมันโคตรท้าทายดูเอาเอง
เซนเอง
มันสุดยอดมากเด็กก็เล่นได้
มันนะ
อย่าหาทำนะครับปวดหัวจี๊ดเลยนะครับ
แล้วเราจะพลาดได้ไงส่วนนี้เป็นโซนกลางแจ้งมีฐานให้เราประลองความมันความบันเทิงความตื่นเต้นความท้าทายความสนุกเล่นมวยทะเลก่อนโซนนี้ความลึกของน้ำเมตรสี่สิบเซนติเมตรมีการ์ดคอยดูแลตลอดเพื่อความเป็นไงมั่งไอ้หนูเจ็บไหมเราอยู่กันที่อิชิบะค่าเข้าตามนี้เลยเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสี่อยู่กันแบบยาวๆยังมีของกินให้เราสั่งกินได้อีกด้วยแล้วมีที่ถ่ายรูปแบบสวยๆเหมือนเราได้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยเอาตรงๆเลยว่าตอนกลางคืนที่นี่สวยมาก feel Japan แบบคุยโมได้เลยว่ากูไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมาอย่าคิดนานวันหยุดนี้ไปเที่ยวกันได้
บอกแล้วปลอดภัย เตชั่น ทุ่ม เอา มาก ลูก ที่อิชิบะเตชั่น
ไปกันนะ